งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างส น ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศ ศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดิน นี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดี สุดแรงหัวใจ
สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ขอขอบคุณพี่ๆทั้ง 3 ท่านที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ ในเส้นทางสายที่ 61 นี้ก็ขอให้พี่ๆมีความสุข ขอขอบคุณครับ
ในวาระอายุครบเกษียณราชการ ผมขอให้พี่ทั้งสามคุณพี่วิมาน คุณพี่กิติพงศ์และคุณครูพี่อนันต์ ต่อจากนี้ไปก็ขอให้ท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เนื่องในวาระ เกษียณอายุราชการของพี่ชายทั้ง3ท่านนะครับ คุณครูกิติพงษ์เพียรแก้ว คุณครูวิมานศรีทน คุณครูอนันต์เขียวศรีนะครับ ก็ ขออวยพรให้ท่านนะครับ มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทอง แล้ววันที่หนึ่งถูกรางวัล ที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
ในนามฝ่ายแผนงานและงบประมาณขอแสดงความยินดีกับท่านผู้เกษียณทุกๆท่าน ขอให้มีความสุขทุกๆวันค่ะ เกษียณสำราญ
ในนามฝ่ายวิชาการขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับ
เย้ บายค่ะ
ในวาระเกษียณอายุราชการของพี่ทั้งสาม ในวาระนี้ ในนามฝ่ายกิจการนักเรียนขอให้พี่ทั้งสามจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป สวัสดีครับ
เกษียณสำราญ
ยินดีกับผู้เกษียณทุกท่านขอให้มีความสุขทุกวันนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
โชคดีนะคะ
สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ
สุขสันต์นิรันดรครับผม
พวกเราจะคิดถึงทุกท่านตลอดไปค่ะ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
อยู่แดงมีฮีอยู่ดีมีแหงครับ
มีความสุขนะคะ โชคดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ลักกี้ลักกี้
สุขภาพแข็งแรงครับ
พักผ่อนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ถูกหวยเลยเบอร์ค่ะ
ลาก่อนค่ะ
พวกเราขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
เย้
ขอบคุณคุณครูกิตติพงศ์ที่มอบความรู้และให้ความสนุกในการเรียนการสอนของคุณครูให้กับพวกเราค่ะ ขอให้คุณครูโชคดีค่ะ
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณคุณครูวิมานที่สั่งสอนพวกเราเป็นอย่างดี ขอให้คุณครูโชคดีตีไก่ชนะ
ในฐานะที่พวกผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์อนันต์และมีอาจารย์เป็นที่ปรึกษามาถึง 3 ปี พวกผม ขอขอบคุณทั้งเรื่องการเรียน ทั้งเรื่องความรู้การใช้ชีวิต และขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์ได้สนับสนุน ไม่ว่าจะกิจกรรมไหน ของโรงเรียน อาจารย์พร้อมให้การสนับสนุนมาโดยตลอด และสุดท้าย ขอให้อาจารย์หายจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างนะครับ ขอบคุณครับ
เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ